รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟาร์มเอ็กซ์โปร่วมกับโตโยต้า
ก็เพราะว่าการทำไวน์เนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ไวน์แดงพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ในถังเป็นเวลาอาจจะ สิบสอง เดือนถึง สิบแปด เดือนขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่น
ช่วงที่หนึ่งร่วมกับโตโยต้า
ก่อนที่จะไปโรงบ่มเดี๋ยวนิกกี้จะพาแวะดูแปลงพิเศษแปลงนี้นิดนึงค่ะ
ฮะ เอาเหรอ พี่นิกกี้เซอร์ไพรส์อะไรเอ่ยตรงนี้คืออะไรอ่ะเหมือนเหมือนกันน่ะ
ไม่เหมือนนะคะ
ไม่เหมือนเหรออ่ะ
<laughs> ถ้าดูจริงๆ อันนี้จะเป็นองุ่นพันธุ์คาเบเน่ซิวิยอง ซึ่งเรานำไปผลิตไวน์ที่ใช้เสิร์ฟในโต๊ะผู้นำของงานเอเปกค่ะ
อ๋อ
จริงๆคาเบเน่ซิวิยองถือว่าเป็นพันธุ์ที่ผู้ดื่มก็นิยมนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันปลูกยาก
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่ปลูกที่ไหนก็ได้นะคะ
อ๋อ
มันต้องมีสภาพอากาศที่เหมาะสม
อ๋อ
แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเราก็เป็นผู้เดียวที่ปลูกองุ่นพันธุ์คาเบเน่ซิวิยอง
อ๋ออ๋อ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงโรงบ่มโรงหมักของ Granmonte ละที่เราต้องเตรียมตัวอะไรไหมหรือเราเข้าไปดูได้เลย
เข้าไปดูได้เลยค่ะค่ะไปกันค่ะ
อ่าไปไหนพาไปหน่อยอ่า เรามาอยู่ในห้องมันเป็นอุณหภูมิที่เย็นๆเขาเรียกโรงอะไรครับพี่นิกกี้
อันนี้เป็นโรงบ่มไวน์หรือ winery นะคะ
ไวน์ขาวกับไวน์แดงเนี่ยในการทำมันแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันค่ะ ไวน์แดงเนี่ยจะหนักกว่า
อ๋อฮะ
เพราะว่าองุ่นแดงค่ะ เราจะต้องหมักกับเปลือกและเมล็ดนะคะ เพราะว่าสีกลิ่นแล้วก็รสชาติของไวน์แดงเนี่ยจะมาจากเปลือกค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ อย่างถังพวกนี้นะคะ เวลาเราเอาองุ่นแดงเข้าไปเนี่ยสี่ครั้งต่อวัน เราก็จะมีการเอาปั๊มดูดน้ำองุ่นจากด้านล่างของถังวนขึ้นไปข้างบนค่ะแล้วเราก็จะมีพนักงานขึ้นไปกดเปลือกให้จมอยู่ในน้ำองุ่นด้วย
อ่า อ๋อแล้วเราไม่สามารถทำคล้ายๆกับตะแกรงแล้วเราดันลงไปเพื่อให้มันจมอยู่ตลอดได้ไหม
เรามีด้วย เรามีทั้งสองแบบ
ด้วย อ่าโอเค
ค่ะค่ะ นี่คือ
อันนี้อยู่ใน process ไหน
อ่าเปลือกองุ่นตอนที่กำลังหมักอยู่ค่ะ
อ๋อก็คือเราจะหมักทั้งลูกอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยค่ะเห็นเมล็ดเห็นเปลือก
อ๋อหมักหมดเลย
ใช่ค่ะ
นานแค่ไหนครับ
ขั้นตอนหมักโดยยีสต์เนี่ยจริงๆมันสั้นๆ แต่มันจะนานช่วงบ่มค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูถังบ่มกัน
โอเค ไปดู ครับนะครับตอนนี้เนี่ยเราเอ่อเรียกว่าหมักละนะฮะแล้วนี่อะไรทำไมมีถังยุคสมัยเก่า
อ๋อ ใช่ อันนี้
เมโสโปเตเมีย
อันนี้เอ่อเราเรียกว่า Qvevri นะคะ มาจากประเทศจอร์เจีย สมัย แปดพัน ปีก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีถังสแตนเลสเขาก็ใช้ Qvevri เป็นไหดินเผา
ใช้เนี่ยหมาก อ่า
ใช่ค่ะเอ่อแล้วนิกกี้เองก็ นำ Qvevri เนี้ย
ครับ
มาใช้เหมือนกันนะคะ เราจะทำ
อืม
natural wine ของเราใน
โอ
Qvevri
้
แต่นิกกี้ก็ทำเล็กน้อยค่ะ ไม่ได้ทำเยอะ
อ่าโอเคก็เป็น limited edition
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมอ่าท่านผู้ชมครับเข้ามาในห้องนี้เย็นขึ้นอีกแล้วบรรยากาศดีกลิ่นดีคืออะไรครับตรงนี้
เราจะมีสองห้องนะคะ ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องไวน์ขาว เราเรียกว่า white wine barrel room นะคะเพราะไวน์ขาวที่เราบ่มในถังโอ๊กก็จะอยู่ในห้องนี้ แล้วเราก็จะมี sparkling wine หรือไวน์ที่มีฟองอยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะ
ครับ อ่า
ห้องนี้ก็จะอุณหภูมิต่ำกว่า
เก็บนานแค่ไหนครับ
ถ้าเป็น sparkling rosé เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก แปด เดือน แต่ถ้าเป็นตัว Crémant ที่เป็นตัวคลาสสิกเลย อันนั้นเนี่ยอยู่กับยีสต์สิบแปด เดือนกว่าเราจะเอายีสต์ออกแล้วก็ปิดด้วยจุกคอ ตอนที่มันหมักเนี่ยมันจะอยู่ในฝาจีบเห็นไหมคะแปดเดือน
ครับ อ้าวแล้วฝาจีบนี้มันต้องออกป่ะฮะ
เอาออกค่ะ คือเราจะหมุนแล้วก็คว่ำขวดลงเพื่อให้ยีสต์เนี่ยมันตกตะกอนที่ฝาจีบ
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็จะแช่แข็ง เราก็เปิดฝาจีบ แล้วก็ไอ้ยีสต์ที่แข็งนี่ก็จะพุ่งออกไป แล้วเราก็ต้องรีบปิดด้วยจุกคอค่ะ
ด้านนี้อะไรครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็น red wine room นะคะ ห้องนี้เนี่ยอุณหภูมิจะสูงกว่านิดนึง เราก็จะมีถังโอ๊กหลายไซส์นะคะ ตั้งไวน์แดงพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ในถังเป็นเวลาอาจจะ สิบสอง เดือนถึง สิบแปด เดือน ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นนะคะ
นี่คือการหมักพอเสร็จปุ๊บแล้วออกมาไงฮะ
ออกจากตรงนี้ค่ะ
ใช้สายยางดูดออก
ค่ะเราก็จะมีปั๊มเพื่อจะดูดไวน์ออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปใส่ในถังสแตนเลสที่ว่างหนึ่งถัง แล้วเราก็จะทำการ blend พอเรา blend เสร็จแล้วเราก็จะบรรจุค่ะ
ครับอ่าปี ของไวน์ต่างๆมันแปลว่าอะไรฮะปีมันคืออะไรองุ่นเหรอหรืออะไรฮะ
อ่าปีเนี่ยถ้าเราที่เราเห็นอยู่บนฉลาก มันจะบ่งบอกปีที่เก็บองุ่น
อ่า
นะคะ ค่ะ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยสภาพอากาศไม่เหมือนกัน มันก็จะทำให้ไวน์เนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันด้วย มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของไวน์นะคะ
นี่คืออุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรนะครับที่แปรรูปออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงนะเพราะนั้นเนี่ย เราควรที่จะต้อง สนับสนุนสินค้าของคนไทยอ่ะผมฟังตอนแรกนะท่านผู้ชมครับเราก็เข้าใจว่าโอเคสนใจว่าราคาแพงราคาถูกแต่พอเราได้ดู process นะแล้วก็กระบวนการในการผลิตเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วช่วยกันซื้อของไทยเถอะครับนะเพราะรสชาติต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้นะเราก็ได้มาเยี่ยมชมนะตั้งแต่กระบวนการผลิตนะแปรรูปนะแล้วเราก็เห็นเรื่องของการจัดจำหน่ายหลายอย่าง product ที่เป็น variety มากๆเลย
ค่ะ
นอกจากนั้นจริงๆแล้วอยากให้ทางพี่นิกกี้ฝากกับทางท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าจริงๆนอกจาก Granmonte ที่ทำ product มากมายแล้วมีทำอะไรไหม
ค่ะ มีค่ะ นอกจากเราจะปลูกองุ่นแล้วก็แปรรูปแล้วเราทำท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะคะ เราเรียกว่า wine tourism อ่าเราก็จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกวันนะคะ เราเปิดทุกวันเลย ก็สามารถมาทัวร์ชมไร่องุ่น ชมโรงบ่มไวน์แล้วก็สามารถชิมได้ แล้วที่นี่เราก็จะมีที่พักอยู่ในใจกลางไร่องุ่นเลย มีร้านอาหารด้วยนะคะค่ะ แล้วก็มี shop ที่ขายผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
โอ้โห วันนี้ก็นะเต็มอิ่ม แล้วก็เราขอขอบคุณมากนะฮะพี่นิกกี้นะฮะ
ค่ะ
คุณวิสุตาโลหิตนาวีนะเป็น General Manager แล้วก็เป็น Enologist คนแรกของประเทศไทยนะฮะเรียกว่า ภูมิใจแทนเนาะ นะครับผมครับผมได้นะฮะก็วันนี้รายการ Farm Expo ในช่วง Question Mark นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ช่วงต่อไปไปพบกับช่วงของ Agriton ก่อนครับ
ช่วงที่ หนึ่ง ร่วมกับ Toyota
อาหารโปรตีนทางเลือกจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ฟังแล้วเนี่ยมันเหมือนเหมาะกับผู้ป่วยหรือเปล่า
กล้วยเนี่ยปลูกง่ายมากนะครับ ปลูกแบบให้เทวดาเลี้ยงก็ขึ้น
ช่วงที่ สอง ร่วมกับมาม่า
อาหารโปรตีนทางเลือกจากธรรมชาติ
ฟังแล้วเนี่ยมันเหมือนเหมาะกับผู้ป่วยหรือเปล่า
ข้าวไทยไม่ใช่แค่คาร์โบไฮเดรตแต่เป็นข้าวที่มีมากกว่านั้นครับ
กล้วยเนี่ยปลูกง่ายมากนะครับ ปลูกแบบให้เทวดาเลี้ยงก็ขึ้น
ตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนที่ขาดไป
Champ of the Week ในสัปดาห์นี้คือหมายเลข อาทิตย์นี้นะครับกลับมาพบกับความตื่นเต้นกับเราสองคนนะครับผมมาร์คนรบดีปรุงเจริญ
ดิฉันน้ำมนต์วัชราลีโกมลชัย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Agriton สนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน หรือ อาด้า
กับการแข่งขันนวัตกรรมการเกษตรระดับประเทศทั้ง สี่ หมวดการแข่งขัน อาทิตย์นี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็น Champ of the Week เพื่อที่จะชิงเงินรางวัลและทุนงานวิจัยจากสวกกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ซึ่งน่าตื่นเต้นมากนะครับในอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะแข่งขันกันในหมวดของ Future Food
สนับสนุนโดยมาม่า
ทีนี้เราไปฟังกติกาการแข่งขันแบบ One Minute Pitching กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
กติกาการแข่งขัน Agriton ในรอบ One Minute Pitching ผู้เข้าแข่งขันจะมีเวลาคนละหนึ่งนาที เพื่อนำเสนอนวัตกรรมที่ตัวเองนำมา ให้คณะกรรมการสนใจ ซึ่งผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดอันดับหนึ่งและสองจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไป
เป็นไงครับไปฟังเรื่องของกติกาการแข่งขันเรียบร้อยแล้วเรามาพบกับ commentator ทั้ง สี่ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิของเราในรายการนะครับท่านที่หนึ่งท่านชวริตชูขจรนะครับประธานกรรมการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือ อาด้าครับ และท่านที่สองนะครับดร.ประกรณ์อาภาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชนหรือจิสด้าครับ และท่านที่สามนะครับคุณพอพัชรพลศิลปจารย์นักแสดงนักธุรกิจนักลงทุนและเจ้าของรายการ Money Matters ครับ ท่านสุดท้ายนะครับคุณเชษฐวุฒิวัชรคุณหรือพี่บ๊วยนะครับนักแสดงพิธีกรและผู้สำเร็จหลักสูตรวกสรุ่นที่หนึ่งครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งห้านวัตกรรมตรงนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ เริ่มต้นจากนวัตกรรมที่หนึ่งนะคะ โดยคุณอภิสิทธิ์เศรษฐกลางค่ะ และนวัตกรรมที่สองนะคะ โดยรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิง รัตติรสคนการค่ะ
อ่า
ตามมาด้วยนวัตกรรมที่สามของวันนี้นะคะ คุณภัทรพลพลเสนค่ะ และนวัตกรรมที่สี่ของวันนี้นะคะ โดยรองศาสตราจารย์สุกัญญากล่อมจอหอค่ะ และนวัตกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ นวัตกรรมที่ห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมฤทัยตันมาค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะ
พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
ชารอยบอสพร้อมดื่มผลิตจากน้ำชารอยบอสแท้ต้นกำเนิดจากแอฟริกาใต้ปราศจากคาเฟอีนมีเทนินต่ำให้กลิ่น woody และ ethereal floral ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับพร้อมกับสารต้านอนุมูลอิสระแอสพาราตินที่ผ่านการสกัดและทำให้คงตัวแล้วก็น้ำตาลน้อยผ่านมาตรฐาน จี เอช พี วี ไฟว์ และปัจจุบันเราทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพอาหารมุ่งเน้นสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่อยู่ในเมืองที่มีมลพิษทางอากาศสูงครับ
โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยนะก็สามารถที่จะ อธิบายและจบภายในห่
ใช
นึ่งนาทีนะครับผมโอ้โห ผมคงต้องไปที่ท่านชาวลิตนิดหนึ่งนะครับไม่ทราบเป็นไงครับ
เราต้องดูในแง่ที่มันใช้ประโยชน์ได้ก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือมันต้องทำตลาดได้
ครับ
ตรงนี้เป็นจุดอ่อนที่ขาดไปเมื่อครู่ก็ไม่ไม่ได้นำเสนอออกมา
อ่า อ่าโอเคนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับว่าเพราะว่าผู้เข้าแข่งขันคนที่สองพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อม
พร้อม
เริ่ม
ไข่น้ำคือพืชน้ำขนาดจิ๋วมีลักษณะคล้ายไข่ปลา ไข่น้ำเต็มไปด้วยสารสำคัญ โปรตีน กรดอะมิโนจำเป็น กรดไขมันโอเมก้า polyphenolic compound วิตามินและแร่ธาตุ จึงมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ ด้วยนวัตกรรมในการสกัด เราสามารถยกระดับผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถทดแทนเนื้อสัตว์ที่มีมูลค่าสูง และมีความปลอดภัย เราจะแก้ปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนอาหาร ซึ่งเป็นปัญหาระดับโลกค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้บริโภค และเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรค่ะ
หมดเวลาครับ โอ้โหหมดเวลาแล้วก็เรียกว่าได้ข้อมูลครบถ้วนพอดี่เลยนะครับโอเคฟังแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจทางดรประกรณ์ครับไม่ทราบมีคอมเมนต์ยังไงบ้างครับ
ใช
ผมคิดว่าจะเป็นลูกค้าคนหนึ่งในอนาคตเลยเต็มไปด้วยโปรตีนทุกอย่างนะครับแล้วก็คิดว่าให้ข้อมูลได้ครบในเรื่องของแน่นวัตกรรมนะครับในเรื่องของการตลาดการค้าคงต้องดูอีกทีว่าจะไปได้แค่ไหนนะครับ
อ่าโอเคนะครับและนวัตกรรมที่สามตอนนี้เนี่ยพร้อมอยู่แล้วนะครับผมถ้าเราพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ พร้อม
พร้อม
เริ่ม
ผมจากบริษัท Biomed Innovation ครับ วันนี้เราขอนำเสนอเครื่องดื่มข้าวกล้องสินเหล็กตาวีไลท์ข้าวสินเหล็กคือข้าวสายพันธุ์พิเศษ ที่ผ่านการวิจัยโดยคณะแพทยศาสตร์ที่มีการทดสอบกับกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคโลหิตจาง ผ่านการทดสอบให้ทานวันละหนึ่งขวดและภายใน หนึ่ง เดือนเท่านั้นครับ ค่าเม็ดเลือดแดงและฮีโมโกลบินก็กลับมาอยู่ในเกณฑ์ภาวะปกติ บริษัทเราได้เห็นงานวิจัยชิ้นนี้ก็เลยนำมาถ่ายทอดเทคโนโลยีและมา scale up จนได้เป็นเครื่องดื่มที่พร้อมทานข้าวสินเหล็กทุกเม็ดที่อยู่ในเครื่องดื่มวีไลท์นี้ครับทำมาจากเกษตรกรอินทรีย์เราช่วยเหลือชาวนาอีกประมาณร้อยกว่าไร่ข้าวไทยไม่ใช่แค่คาร์โบไฮเดรตแต่เป็นข้าวที่มีมากกว่านั้นครับเป็น functional drink functional food ได้ครับก็ดื่มแล้วไบดื่มวีไลท์นะครับ
โอ้โห
จบด้วยสโลแกน
จบสโลแกนนะครับ เราขอคอมเมนต์จากทาง commentator สักท่านหนึ่งนะครับ พี่พอครับ เห็นยังไงครับ
มีสงสัยหนึ่งว่าไม่แน่ใจว่าฟังแล้วเนี่ยมันเหมือนเหมาะกับคนผู้ป่วยหรือเปล่า คนฟังปุ๊บมันไม่มันไม่เหมือนเป็น mass product ละแต่ดูจาก packaging อะดูเหมือนพยายามจะขายผ่านเป็น mass product ผมเลยไม่แน่ใจว่าจริงๆ target คือใครนะเป็นผู้บริโภคทั่วไปหรือเป็นคนป่วย แต่ว่าโดยโดยรวมน่าสนใจมากครับ
ก็ตอนนี้นะคะ นวัตกรรมหมายเลขสี่ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
พร้อม
เริ่ม
อาหารเสริมโปรไบโอติกทรงคุณค่าจากข้าวหอมมะลิระยะเม่าของไทย ข้าวหอมมะลิระยะเม่าคือข้าวที่เก็บเกี่ยวเร็วกว่าระยะปกติประมาณ สาม เดือน จะอุดมไปด้วยวิตามินใยอาหารสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่าข้าวสารที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาด เมื่อเรานำมาแปรรูปผ่านกระบวนการแปรรูปเป็นข้าวต้ม เติมจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์หมักบ่ม สิบ วัน จุลินทรีย์จะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลได้เป็นผลิตภัณฑ์อามาสเกะจากข้าวหอมมะลิระยะเม่ารสชาติหวานน้อยๆ มีกลิ่นหอม ที่สำคัญก็คือเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์โปรไบโอติกในลำไส้ปราศจากการเติมน้ำตาล
หมดเวลาครับ
โอ้ พอดีเลย
ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน
ใช่ค่ะก็นวัตกรรมสุดท้ายนะคะ ก็รอเราอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
พร้อม
เริ่ม
สวัสดีค่ะ Banana Blossom Meat เนื้อเทียมปลีกล้วยประโยชน์สูง อาหารโปรตีนทางเลือกจากธรรมชาติทางเราเน้นใช้วัตถุดิบที่เป็นพืช จี ไอ ท้องถิ่นนะคะ และมีการใช้เอนไซม์โบมิเลนจากแกนสับปะรดภูแล เพื่อใช้เพิ่มโปรตีนและกรดอะมิโนจำเป็นค่ะ รสชาติอร่อยค่ะที่สำคัญมาก แล้วก็เป็นอาหารแห่งอนาคตที่ดีต่อสุขภาพและดีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ อีกทั้งเป็นการรองรับตลาด plant-based meat ที่จะมีมูลค่าสูงถึง แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ เป็นการเพิ่มมูลค่าปลีกล้วยกิโลกรัมละ ห้าถึงสิบ บาท มีมูลค่าสัดส่วนปัจจุบัน หนึ่งจุดสอง มีอัตราผลตอบแทนร้อยละยี่สิบ ค่ะ เป็นการ โอกาสในการสร้างความยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมอาหารของไทยค่ะ
นะฮะ
ผมว่าอันนี้ดีคือกล้วยเนี่ยปลูกง่ายมากนะครับ ปลูกแบบให้เทวดาเลี้ยงก็ขึ้นกล้วยนี่มีประโยชน์มากแล้วเอาวัตถุดิบที่มันหาง่าย และแถมยังเป็นสับปะรดภูแลอีก โอ้คนเชียงรายแต๊กอ่ะ
ใช่เจ้า
โอ้ชอบครับ
ชอบใช่ไหมฮะเอาละครับตอนนี้เป็นเวลาอันหนักใจของคณะกรรมการนะครับ
ครับ
พร้อมแล้วขอรบกวนคณะกรรมการช่วยลงคะแนนครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปประกาศผลนะครับผู้เข้ารอบคนที่หนึ่ง คือหมายเลข หมายเลขไหนครับ หมายเลขห้าครับผม
โอ้โห
โอ้เชิญขึ้นมาหนึ่งเก้าเลยครับเชิญขึ้นมาเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขอประกาศผู้เข้ารอบคนที่สองนะครับ เบอร์ที่เข้ารอบคนที่สองคือ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสามครับผม
โอ้ยสามรวดแล้ว
ครับ โอ้ยนะครับ
และอีกสามท่านนะคะก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปต่อในรอบของ One Minute Present นะคะแต่ผลงานของทุกคนค่ะจะถูกนำเสนออยู่ในเว็บไซต์ agriton dot com นะคะและก็ยังได้เข้าไปอยู่ในงาน Farm Expo ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามถึงหก ตุลาคมนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันค่ะ
แล้วพบกันครับ
ช่วงที่สองร่วมกับมาม่า ช่วงที่สามร่วมกับมาม่า กติกาการแข่งขัน Agriton ในรอบ One Minute Present ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำเสนอผลงานในด้านการตลาดและการใช้ได้จริง โดยผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์ Champ of the Week และผู้เข้าแข่งขันทุกคนยังมีโอกาสชิงเงินรางวัลที่งาน Farm Expo
กลับเข้ามาพบกับ Agriton by อาด้านะครับสนับสนุนโดยมาม่าถ้าผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสามพร้อมแล้ว พร้อม
พร้อม เริ่ม
เริ่ม
จะเห็นได้ว่าทำไมเราถึงเลือกโรคโลหิตจางกับข้าวสินเหล็กครับ เพราะว่าเราเห็นว่าปริมาณของผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางทั่วโลกนะครับ สองพัน กว่าล้านคน โดยเฉพาะในประเทศไทยครับ เด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ขวบนะครับ มีภาวะโลหิตจางถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน โดยเฉพาะเคสนะครับ เป็นเคสที่เราเป็นแรงบันดาลใจของเราว่าทำไมเราต้องหาทางเลือก เพราะว่าเด็กไทยเนี่ยได้รับการที่กินเหล็กสังเคราะห์และมี side effect ฟันเหลืองฟันดำบ้างนะครับ ซึ่งมีผลต่อตับไต ทางอาจารย์หมอท่านก็เลยวิจัยตัวนี้ขึ้นมา และมากไปกว่านั้นครับ หลังจากที่เราได้ขายไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ขวดครับ feedback ที่เราประทับใจมากๆ คือมีลูกสาวซื้อให้คุณแม่ทาน ซึ่งผู้สูงอายุในประเทศไทยก็มีภาวะโลหิตจางถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์ทางการตลาดที่เราทำมาที่ผ่านมาเนี่ยครับ เราต้องการขยายการตลาดด้วยการให้เจาะกลุ่ม mass ก่อน และเพื่อหาผลลัพธ์ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นดีจริงหรือเปล่านะครับ นอกจากนั้นสิ่งที่เราเล่นมากกว่านั้นคือการที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร เรามีการวางแผนการผลิตอย่างที่ท่านคณะกรรมการบอกว่า ถ้าไม่มีการวางแผนอาจจะมีปัญหา เราได้วางแผนร่วมกับเกษตรกร สามารถมีกำลังการผลิตที่ หนึ่งแสน ขวดต่อเดือนได้ครับ ก็
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลานะครับ
ทันพอดีเลย
ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองก็พร้อมแล้วนะฮะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เนื้อเทียมของเรานะคะ ใช้วัตถุดิบหลักเป็นปลีกล้วยน้ำว้าซึ่งมีคุณค่าสารอาหารสูงกว่าปลีกล้วยชนิดอื่นๆนะคะ นิยมทานในกลุ่มวีแกนทั้งในและต่างประเทศค่ะ มีต้นทุนการผลิตที่ไม่แพงนะคะ และเป็นการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยและสับปะรดค่ะ Banana Blossom Meat ของเรานะคะ ลดของเหลือทิ้งค่ะ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ดีต่อใจดีต่อสุขภาพและดีต่อโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
กระชับมาก
ใช้เวลาไปแค่ครึ่งนาที
ใช่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นเอง
ฮะ ก็คงจะต้องถึงเวลาของ commentator
ใช่ค่ะ
ท่านแรกครับขออนุญาตเป็นท่านชวลิตครับ
ในส่วนของ plant based เนี่ยยังยังไม่ค่อยเคลียร์นิดหนึ่งในแง่ที่เคยถามครั้งที่แล้วในแง่ของ ประโยชน์ที่จะได้จากในกระบวนการผลิตหรือวัตถุดิบที่จะเอาเข้าสู่กระบวนการเนี่ยตรงนี้จะได้ประโยชน์สักเท่าไหร่เนี่ยที่ที่ที่ฟังอยู่เมื่อครู่นะฮะ
เมื่อกี้พี่ฟังแล้วก็จริงๆฟังพูดถึง plant plant-based ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คิดว่ามาให้ความรู้เพิ่มเติม แต่สิ่งที่ขาดที่เรารู้สึกว่าตลาดจะไปไกลได้ยังไง จะมีโอกาสเกิดทางการตลาดได้ยังไงนะครับผมคิดว่าอาจจะขาดจุดนี้อยู่จึงมีเวลาเหลืออยู่เสียดายที่ไม่ได้พูดจุดนี้อาจจะย้ำนิดนึงนะครับ ขณะที่ท่านผู้แข่งขันอีกท่านท่านหมายเลขสามพี่ก็คิดว่าก็ได้ข้อมูลที่ครบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงแรกนี้เรามองว่าเอ๊ะมีประโยชน์ต่อเกษตรกรรมเกษตรกรได้อย่างไรเนี่ยอันนี้อาจจะ เหมือนก็บอกแต่ว่ามันยังไม่เห็นถึงจุดนั้นนะครับมุจะบอกสาม keyword เนี่ยที่ว่ายังเป็นเรื่องของประโยชน์ต่อเกษตรกรนะเพื่อสังคมและการตลาดยังไงผมคิดว่าอาจจะขาดเรื่องนี้อยู่
ถ้านำเสนอในเรื่องของการ present ผมนะว่าน่าจะเริ่มต้นด้วย problem ก่อน เราก็ตามว่าเราเป็น solution ยังไง เช่น ทราบไหมว่าคนที่เป็นวีแกนมีอยู่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลก แล้วเราตอบสนองตรงนี้ยังไงเนาะถ้าจะฝากอันก็คือ เราคงต้องคิดเผื่อว่า เราสู้กับต่างชาติได้ยังไง เพราะเราเป็นสินค้าเกษตรใช่ไหมครับที่ต้องการจะเพิ่ม value ใช่ไหมครับเราก็ต้องมาดูว่าแบบมาเลเซียเวียดนามจีนเขาคงคิดแข่งกับเราเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็คือฝากว่าเราต้องหาจุดแข็งในระยะยาวที่ต่อสู้กับเขาได้นะครับ
ถ้าเกิดผมเป็นแทนใจผู้บริโภคผมเป็นคนสนใจเรื่องสุขภาพ และผมสนใจเรื่องของอะไรที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็ได้ชมผลิตภัณฑ์ดีๆจากในรายการนี้เยอะมาก อย่างทาง plant-based เนี่ยผมเชื่อว่ามีอนาคตเยอะมาก ผมว่าถ้าเกิดทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยเพราะไซส์เขาทำแบบเหมือนไซส์เบอร์เกอร์อยู่แล้ว ถ้าแบบสามารถดิวไปต่อในต่างประเทศผมว่าน่าสนใจมากนะครับ
ครับพี่บวยให้แนวทางในเรื่องของการขยายช่องทางในการตลาดด้วยเอาละครับจริงๆตอนนี้ถึงเวลานะครับของความลำบากใจของ commentator แล้ว
ครับ
ตอนนี้ทุกท่านนะครับจะต้องให้คะแนนนะครับเพื่อคัดเลือก Champ of the Week ของ Agriton by อาร์ ดี เอ ในช่วงของ Future Food แล้วครับ ผมจะขอประกาศผู้ชนะนะครับ Champ of the Week ในสัปดาห์นี้ของ Agriton by อาด้า สนับสนุนโดย
มาม่าค่ะ
เอาละครับ Champ of the Week ในสัปดาห์นี้คือหมายเลข หมายเลขไหนครับ ดีทั้งคู่นะครับ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข สามครับผม โอ้ยครับ ยินดีด้วยครับผม
และ Champ of the Week ในสัปดาห์นี้ได้แก่ คุณภัทรพงศ์พลเสนกับนวัตกรรมเครื่องดื่มจากข้าวสินเหล็ก ช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดง ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
อย่าลืมนะคะ หากคุณคิดว่าคุณมีแนวคิดที่ดี หรือมีนวัตกรรมที่น่าสนใจ ยังสามารถสมัครเข้ามาได้อยู่นะคะ เพื่อที่จะชิงเงินรางวัล และก็โอกาสที่จะได้รับทุนวิจัยจากอาด้าค่ะ
แล้วเราพบกับรายการ Farm Expo ในช่วง Agriton ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาบ่ายสามโมงทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหแสดงความยินดีด้วยครับ
ถามว่าชาวบ้านจะได้อะไร นวัตกรรมมันต้องเสร็จก่อนทำจริงเห็นผลจริง แล้วมันจะส่งสะท้อนไปถึงเกษตรกร ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณได้งานวิจัยทางด้าน agritech ที่ดีๆนะครับ ต่อไปการปลูกพืชก็อาจจะไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะๆ แล้วก็เรื่องของการใช้ปุ๋ยการใช้สารเคมีในระบบการเกษตร มันก็อาจจะลดลง รวมถึงการที่เราเป็นเกษตรสูงวัยทำยังไงเขาจะทำเกษตรด้วยความสนุก ไม่ต้องใช้การลงแรงมากเหมือนแต่เดิม แล้วก็ที่สำคัญคือ เกิดความยั่งยืนในเรื่องของการใช้ทรัพยากรด้วย
สมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท agriton ดอท คอม Farm Expo ร่วมกับ Toyota